สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแมน การินเผยเคล็ดลับถวายน้ำพระที่บ้านยังไงให้รวยปังหน้าที่การงานดีเป็นความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับการบูชาพระพุทธรูปไว้ที่บ้านจะมีการถวายน้ำบนหิ้งพระซึ่งหลายคนเชื่อว่าหากเราถวายน้ำพระอย่างถูกวิธีก็จะช่วยให้ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่หลายคนคงยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าการถวายน้ำพระควรถวายเวลาไหนและจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันไหมล่าสุดแมน การินนักแสดงและนักพยากรณ์ได้ออกมาเผยเคล็ดลับการถวายน้ำหิ้งพระที่บ้านเสริมอำนาจบารมีค้าขายร่ำรวยและความเป็นสิริมงคลพร้อมบอกฤกษ์ดีในการถวายน้ำพระควรถวายเวลาใดโดยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง TikTok ระบุเอาไว้ว่าการถวายน้ำกี่โมงถึงจะ work ที่สุดเลยสำหรับเรื่องของการถวายน้ำพระที่บ้านหรือหิ้งพระที่บ้านต้องเปลี่ยนน้ำหรือถวายทุกวันอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากครับจะทำให้ชีวิตของเราราบรื่นและมั่งคั่งมากๆถ้าคุณต้องการเรื่องของโชคลาภคุณจะต้องมีการถวายน้ำตอน 6 โมงเช้าอันนี้ถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดถ้าใครต้องการเสริมในเรื่องของการค้าขายร่ำรวยการเงินการทองต่างๆให้ถวายน้ำตอน 6 โมงครึ่งใครต้องการเรื่องของหน้าที่การงานเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมไปถึงเรื่องของบารมีอำนาจต่างๆให้ถวายน้ำตอน 7 โมงตรงอันนี้เป็นเวลาสำคัญมากๆถ้าใครไม่สะดวกจะถวายเวลาไหนก็ได้แค่ผมแนะนำวิธีในการถวายน้ำในเวลาที่ดีที่สุดให้คุณแล้วถ้าใครไม่มีเวลาในการถวายน้ำทุกวันก็สามารถถวายได้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็โอเคแล้วถ้าถวายเป็นขวดน้ำต้องเป็นขวดน้ำที่เปิดใหม่ถ้าใส่แก้วน้ำหรือภาชนะต้องทำความสะอาดทุกครั้งในการเปลี่ยนน้ำไม่ใช่ว่าเอาน้ำไปเติมใส่แก้วเดิมแล้วคุณก็ไหว้คุณต้องเอาภาชนะเก่าหรือน้ำเก่าลาก่อนลาท่านก่อนแล้วเอาไปล้างกลับมาถวายต้องเป็นน้ำใหม่เต็มแก้วเหมือนเดิมขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ